น้องเพลงเขาช่วยปัดเธอมาตลอดนะอ่ะานนะเขาช่วยปัดเธอมาตลอดเพราะเขารักเธอที่สุดไงอ๋ยอ,ย,อยตัวแลขของเขาต่อเต็มไว้ที่ผ่านมานะพูดจริงๆนะครถ้าคุณเต็มใจ Happy Birthday v o r r y ไม่ทุกคนลืมอ,อ่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะร้องกดใจรักนะทุกคนไปฟังได้เลยสามสามสองหนึ่ง ฉันยอมตายไปกับความรักเธอไม่รักแล้วฉันยังไม่ตายหากฉันตายเป็นเรื่องเสบลาไว้ท้ายถ้าให้เธอไม่ใครถ้าทำให้เธอไม่ใครอ่านพราเขาจะปิดไปหนนะให้เธอไม่ใครให้ตายข้างแรกเป็นตรายเจ้าของตายข้างซอกยิามเธอใช่เธอ รักของฉันมันยังอยู่เสมอรักของเธอยังอยู่ในใจหรือเปล่าถ้าถานทั้งนองความรักไม่เชื่อนะรักหรือไม่ถ้าเธอเชื่อเรื่องความรักแล้วเธอเชื่อมาเถอะเลรักไม่ใช่นิยายที่ตกปลาผพันแดดครับวันถ้ารักกันนานๆเธอต้องากพันความทามวันไหนเธอแก่ชล้อรักหรือไม่วันไหนเธอแกล้งรักหรือเปล่าเราจะรักกันไปจนถึงวันไหนถ้าเราต้องจากกันเธอยังจะรักฉันไหม ค่ะทุกคนต่อไปจะเป็นเพลงอือสุดท้ายเธอไปกับเขานะอันนี้ทุกคนบางคนอาจจะไม่เคยฟังแต่ว่าก็แบบคนที่กดต,ติดตามช่องเรานะแ,แต่ว่าเขาเขาไม่รู้จักเพลงนี้เพราะว่าเขาไม่เคยฟังนะแต่ว่าเราเราชอบแบบเราชอบทีนี้เพลงที่เราเรลองมาทั้งหมดเนี้ยคือเพลงที่เราชอบเลยนะสุด ให้เธอไปกับเขาลืมไม่คำว่าเราก็เราว่าเป็นแค่เงาไม่มีตัวตนแล้วคงเหงือจ้าบอกกับเธอในคิดถึงเขากอนเธอได้ทั้งน้ำตาแล้วเธอจะจากลาและไปห้าคนเกา่าคิดถึงเธอตลอดยิ่งขอความเพื่อเธอจะตอบแค่บอกเธอสบายดีก็พอแล้ว จะบอกกับฉันว่าไม่มีทางที่เธอจะทิ้งฉันไปแต่เห็นเธออยู่กับเขาไอฉันก็ไม่เข้าใจและที่เคยบอกกับฉันตอนนั้นแม่ความว่าไงจุดสุดท้ายตอนเธอก็ลาไปกับคนที่เคยให้ใจฉันรู้ว่าเธอยังรักยังคิดถึงเขาไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมาทักเธอมาเพื่อเพียงเแค่กับฉันทำดีกว่าเขาทุบทักทำตามทิวบางอาจจะได้แค่นี้นะคนเพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไรทุกคน อจอกซ้องเบิ้งแล้วกันอ่ะอันนี้เหมือนแบบแล้วก็จะชอบนิดนึงถึงเขาจะน่าแบบเป็นดําเนี้ยยังเขาจะน่าถึงเขาน่าจะหลอกเขาเป็นดัแบบนี้ฉันไม่ชอบหรอกจอกซ้องเบิ้งน้ำบาบังงไอไปกับเขาบอยอยากกินอฮอทเคิลบอถ้าไอเป็นนุ่มหน้าใบน้องนางเอ,อ๋ย อเพลงอะไรต่อไปอันนี้เป็นเพลงที่เราก็แต่งเองก,กันคุณจะนานไปหน่อยนะทุกคนน่าจะหลายนาทีเลยแหละสักสองสามนาทีเคยเอาเพลงที่ฉันเคยลองก่อนแล้วนะเคยมีวันตัวหนึ่งลอยวไายน้ำม,มาดูเจ็บช้ำสำัมภากว่าที่เคย มันพยายามตามลักสามเฉยแต่สุดท้ายด้านมาเกยตื่นนามตายต้องจำไว้ว่าละใครว่าละใครอย่าทำให้ใจต้องเจ็บและโปรดจงจำไว้ทำไมถึงเสียใจเพราะเราทำตัวเราเองเพราะรักก็คือรักลงก็คือลง ถ้าทำชาวประมงก็คงไม่เข้าใจเพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกยดตื้นน้ำใต้จะชรายหลกลงไปใต้ทะเลเพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกยดตื้นน้ำใต้จะชรายหลกลงไปใต้ทะเลอันนี้จะเป็นเพลงที่เราก็จะแต่งนะฉันเคยที่สุด อันนี้ยังไม่แต่นะแม่ขอขอยังไม่แต็เขารักเธอที่สุดเขารักเธอที่สุดที่สุดที่สุดอาจจะไม่แค่นี้นะเขารักเธอที่สุดไม่แม่อะไรให้เธอกวานทั้งเขาไม่แน่ฉันอาจจะไม่ใช่คนที่เธอรักคนที่เธอรงคนที่เธอหวงแม่นานเท่าไร ก็คือเิน็นเพลงนง่นแหลแล้วก็เป็นเพลงกระมาร้าดีคะก็มันดีคะอาจจะร้องท่อนแรกกันเลย เป็นอีย่ยงบ่ค่มีปัญหาบ่าค่เห็นไอ้สมบัติจากว่นนาน้องเป็นไหญ่ไม่เอาไม่คิดนะคะ่หนูพยายามละค่ะหนูพยายามที่จะสวยแต่ก็สวยได้สมนีละเห็นไอ้ส่งยิ้มให้มาหัวใจของน้องแทบบ้าอ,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 อันนี้ข้ามนะขอข้ามขอทุกคนนะ่างอันเราข้ามนะทุกคนขอโทษด้วยนะทุกคนเพราะว่าเราลองไม่ค่อยแก่บางนะนะอ,าอันนะแบบไอ้นี้เดี๋ยวบ้าเพีย เราเราข้ามนะถทุกคนเราก็ขอโทษเรื่องหนึ kind of ่งนะก็ค <we> <out> ือแบบบางคลิปอะบางอันนะเราจะข้ามนะทุกคนเพราะว่าเราล้มไม่ทันนะอันนี้อันนี้จะได้แค่จดที่ชายล้งตอนสุดท้ายเขาไปแต่งเขาไปแต่งน้ำได้บ่ก็มาดิค่ะจำบังเจอสนจำบังเห็นยางมีอยู่กันสอยลำพังได้จะพองรู้กุมารดิค่ะแม่แม่ละทายอยู่ ม่อในพวกสู้ยังบ้กหงูแนสุติีมีคำรักทกานนก็บไวในเัื่อัฉากเพลงนีนะทุกคนอะเพลงต่อไปให้ทุกคนทุกคนเพลงต่อไปร้องอะไรดีไดม่ได้เป็นเสอกันนี่ขอรู้สึกอไม่รอตอนนี้เราอยู่ป .4 แล้วนะแต่ว่าทุกคนมาเริ่มเพลงเธอ เห็นเธอเดินมานาะประตูยังเชือชัยสายตาผู้ชายจ้องมองเดี๋ยวเธอเป็นบบาไหมเธอเดินผ่านชั้นที่จะแล้นนาไปใกล้ๆ้โอ้โอเห็นเธอหเห็นอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักเธอมาคนอยียคืนนี้ลองโซเชียลไหมครับอยากเข้าไปเทคแคร์เข้าไปดูแลเธอใกล้ๆก้โอ้โอ ไม่ได้อยากเป็นเสือขอข้ามนะไม่ได้อยากเป็นเสือไม่ได้อยากเป็นเสืแล้วไม่ได้อยากไละเบื่อแต่พี่นะถูกใจนู้นพ่อะพงอยังไงก็ไม่เบื่อมองอีกทีมองอีกทีหัวใจพี่จะวายหัวใจพี่จะวายสงสัยตอบไปแล้วคิดยังไงก็ให้บอกนะพอแล้วก็เพลงต่อไปเป็นเพลงเมลีดีดีกว่าเพลงเมลีดีนี่เราไม่ค่อยมีข้ามเลยนะมาเริ่ม ส่ววินาเลลานลับสุนขนานนับเนัดนานปีน่าริมฟางมหานาทีรบเมรีลำลีล่ลำไหลสำเนียงน้องลำลองว่าโอ้โอก้กำมาแต่าปางนะให้ดูละลันแล้วก็มาพัดผาดกันแม่พวงปลายอุกลุ่มหมกรัน เคยถนอมหอมละลืดจากไปเป็นอื่นสแล้วน้ำแมรี่หมดวังแล้วก็มานั่งโซกะฟฝุฟ่ฝายน้ำตาหลังไหลน้องจอมยุชิน เอออึอฮึ่ฮึ่มฮึ่ฮึ่แมนาลีชุโอกทูกตีปากลำล้องว่าพัสสาราไม่หันหน้ามามองลากหลุดลอยละหลงลอยไปอึงฮึ่งฮึองฮึอฮึงพรถตอบเวยเจ้าอย่าน้อใจนะเมรีฮื่เป็นยังอยู่จะไหน เป็นละมานุนครูจะไปชุดดวงใจน้องจงกลับไปเสยเถิดนนะ่าแม่ขวัญตาแทบอาสันใจรักมันไม่จืดจางเศร้าโซกโศกาไม่ไว้วนันหมดหนทางจะติดตามด้วยทะเลกันคว้างนาะหมดปัญญาานอง กูตะกอนก็น้ำบาปเรือกรรมเราจอมใจแม่พี่ไม่กลับมา آ آ, แม่พี่ไม่กลับมารับขันกอน,นอ้อนไว้ขอถวายชีวันไว้นางกูพันใจตายหน้าเห็นใจที่หอม่ย รักเขาข้างดีเฮ่าขันเหวหนึ่งน้ำท่วมไม่ถึงอับอายเขาไม่ส่งกระจกและชะง่อตุ้งเอา ตัวของเราไม่เจียมตนยาจะรักแท้ที่แนวแน่นอนนะพี่จะบอกให้น้องลักกับทุนใช่ไหนมารักกับพี่สิไม่มีแอบจนเจ้าจะสุขล้นมาพี่บางคนใจเดียวเจ้าจะสุขล้นเพราะพี่บางคนจะให้อีอเออออืออืออออืออืออือออ เราก็จะขอวางไปแค่นี้นะบายๆค่ะฝากกดติดตามช่องและก็ชอบและเกมพี่ฟ้าด้วยนะคะแล้วก็ชอบเล่นพีฟ้าจะออกทุกวันแล้วนะคะขอบคุณค่ะแล้วตอนนี้จะมีของที่อาจจะมีพวกอะไรอย่างนี้เข้ามาให้ดูด้วยนะคะหรือว่าเราจะแบบไปแปลงของคนอื่นมาให้ทุกคนดูนะคะขอบคุณมากเลยนะคะเราก็เดี๋ยวเราก็จะไปแบบอา่า ไปเอาแบบในช่องอูจูนมาให้ดูนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยที่มาดูในคลิปนี้บ๊ายบาย